เข้าป่าอีกแล้วจ้า เก็บบลูเบอร์รี่ได้สองถังแล้วเก็บลูกแดงต่อจ้ะพี่น้อง ดกคักจ้ะ พู้นนะ เบิ่งนี่จ้ะ แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง นี่จ้ะ มื้อนี้อากาศครึ้มๆ แล้วจ้ะ บ่ฮ้อนเลย อากาศดีค่ะ อากาศสะออนพี่น้องเอ้ย อยู่ซื่อๆ บ่ได้ดอกข่อยอะ สะออน เดี๋ยวสิกินอวดจักหน่อยกัน เต็มปาก แซ่บมาก เดี๋ยวให้เบิ่งทางนี้จ้ะ อุ้ย ตอไม้ เบิ่งนี่จ้ะ แดงเต็มเลยพี่น้อง เก็บเข้าปาก แซ่บ ว่าสิเก็บบลูเบอร์รี่อีกบ่ไหวละพี่น้อง เมื่อยละ สองถังละพอละ เก็บเข้าปาก กินจนปากแหล่ปากดำ มาเด้อผู้ใดอยากนำ เก็บกินเข้าปากนะคะ ดกคักจ้ะ หวานค่ะพี่น้อง หวานหอมมากอันนี้นะ เอ๊ะ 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 ยุงกัดหน้าผากข่อย ทั้งหวานทั้งหอมจ้ะ เข้าป่าทุกมื้อ เข้าได้อีกมื้อนึง มื้ออื่นจ้ะ บัดนี้ก็เริ่มเฮ็ดงานแล้วจ้ะ พี่น้อง เหลืองๆ เนี่ย โตมันคือโตแมงแคงบ้านเฮา เหม็น เหม็น เหม็นคิ้ว เหม็น เหม็นคิ้วๆ นะจ๊ะ หลายๆ นี่จ้ะ เฮาได้สัก ได้ครึ่งถังแล้วจ้ะ โอ๊ย โทษเด้อจ้ะ มือบัง นี่จ้ะ ได้ครึ่งถังแล้ว อันนี้สิเอาไปกินเองจ้ะ บ่ขายแล้วมื้อนี้ ลูกแดง ว่าพี่น้อง สบายคักจ้ะพี่น้อง นั่งเก็บเลย นั่งตอไม้เก็บอย่างสบาย ดกมากเลย นี่จ้ะ เก็บมาดึงมา เห็นบ่พี่น้อง เห็นคนบ่นี่ หวานคัก ลูกงอมๆ แฮงหวานจ้ะ ออกหลบไป ยังเก็บได้โดนอยู่พี่น้อง ยังบ่สุกเบิด เบิ่งนี่จ้ะ เนี่ย อันนี้งอมเกิน กิน จับขึ้นมา จับเงยขึ้นมา โอ้ย สำบายคักพี่น้อง นั่งเก็บ แดดกะบ่แดด อยู่ในสวนอันเขาเจ้าปลูกเป็นสวนก็มีเด้อจ้ะ ลูกมันสิใหญ่กว่านี้จ้ะ จะลูกโตกว่านี้ แต่ว่าบ่แซ่บคือในป่าเด้อจ้ะ บ่แซ่บคือของป่า ของป่านี่อร่อยดี หวานหอม ราคานี่แพงต่างกันเลยล่ะจ้ะ เนี่ย กินอ่าง เห็นบ่คะ เข้าป่าทุกวันมีความสุข ได้เงินพร้อมจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ อิ่มแล้วข้อยกินหลาย ท้องแตกคักบาดนี้ นี่จ้ะ อันนี้สุกเบิดเลย แดดบ่ฮ้อนมื้อนี้ อากาศดีดี เดี๋ยวฝนก็สิตกแล้วจ้ะ เขาว่าฝนสิตกช่วงบ่ายมื้อนี้ ใส่ปาก ใส่เบิดนี่เลยพี่น้อง แซ่บคัก กินอ่างคนอยู่เมืองไทยอะ ต้นข้างหลังนี้ยังบ่สุกจ้ะ ยังไม่สุกดี โอ้ ตาย ตาย ตก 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 ตกขอนไม้ นี่จ้ะ อันนี้อีกชนิดหนึ่งจ้ะ อันนี้กินได้ หอมหวานพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้กินได้เหมือนกัน มีอยู่บัก 50 ชนิดเด้อจ้ะพี่น้อง ผลไม้ป่าฟินแลนด์เนี่ย หลายคัก พุ้นจ้ะ เห็นบ่ ยังบ่ทันได้สุกดี แต่ว่าหอมหอมพี่น้อง หอมคัก